มาอาตมาก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางทีการที่คนเราไม่เข้าใจธรรมะเนี่ย เพราะบางที เรากระโดดข้ามเหตุปัจจัยภาพในใจเขาจะไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าเราเราสร้างภาพในใจให้เขาได้แล้วต่อเนื่อง โดยการพูดเป็นลำดับ นะ อันนั้นเนี่ยเขาจะกระจ่างมากเลย ผู้เฒ่าผู้แก่บอกโอ้โหเข้าใจชัดอย่างนี้นะแล้วเขาตอบมาได้ก่อนเราเลย อย่างเงี้ยใช่อย่างนี้ยืนยันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย นะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ว่าเวลาเรา เราจะไปถ่ายทอด อะไรให้ใครปุ๊บเนี่ย ควรจะถ่ายทอดตามลำดับ ตามลำดับ พระเจ้าจึงบอกไง บอกอานนท์การแสดงธรรม เป็นไปตามลำดับเนี่ยยาก การแสดงธรรมเนี่ยไม่ไม่ใช่จะแสดงธรรมได้ง่าย โอเคใครก็แสดงได้แต่แสดงได้แล้ว มันเป็นไปตามลำดับเหตุปัจจัยไหม ประโยชน์มันคืออะไรประโยชน์คือเมื่อมันเป็นไปตามลำดับเหตุปัจจัยเนี่ย ผู้ฟังเนี่ยจะเกิดความเข้าใจได้ ไปตามลำดับ เกิดความกระจ่างเกิดความชัด ก็ ก็จะบรรลุธรรมได้โดยง่าย นะ แล้วเขาจะรู้เหตุรู้ผลรู้ อย่างเงี้ยนี่แหละ อืม เห็นภาพไปเรื่อยภาพในใจจะต่อกัน นะว่าเกิด ทำให้มีเสื่อม เสื่อมทำให้มีดับ อ๋อพอดับมันเป็นอนัตตา <coughs> เพราะตัวตนมันมีชั่วคราว นะ ตัวตนมันเคยมีเสื่อมแล้วหายไป พระองค์เรียกมันว่าอนัตตา สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเห็นไหม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ใช่ไหม สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา แล้วยังเชื่อมอนัตตาไปกับสิ่งไม่เที่ยงด้วย ความไม่เที่ยงคืออาพาธ นะ รูป เป็นอนัตตา ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ เวทนาเป็นอนัตตา เวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ถ้าเวทนาเป็นอัตตาแล้วไซเวทนาจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะเวทนาเป็นอนัตตา ดังนั้นพระผู้มีพระภาคกำลังล็อก ธรรมอันเกิดจากเหตุ แสดงว่าอนัตตาก็เกิดจากเหตุคืออาพาธ ถูกต้องไหม ดังนั้นพระสูตรนี้ก็จะล็อกอนัตตากับอาพาธ ส่วนพระสูตรเมื่อกี้สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา กำลังล็อกอนัตตากับทุกขัง ทุกขังมาจากอาพาธ เพราะเสื่อมจึงดับ ถูกต้องไหมอ่า ดังนั้นทุกขัง ก็มาจากเหตุปัจจัยคืออาพาธหรือเสื่อม และทุกขังก็เป็นเหตุของความเป็นอนัตตาถูกต้องไหม ดังนั้นอนัตตาจึงมาจากทั้งเหตุว่าทุกขังแล้วก็มาจากเหตุคือ อาพาธคือเสื่อมใช่ไหมอ่า ดังนั้นถ้าธรรมธาตุใดที่เป็นอนัตตาธรรมธาตุนั้น มันจะต้อง มีลักษณะคือเป็นทุกข์ ถูกต้องไหม และมีลักษณะคืออาพาธถูกต้องไหมอืมอนิจจังหรืออาพาธหรือความเสื่อมใช่ไหมอ่า ดังนั้นสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นต้องเสื่อมหรือต้อง เป็นทุกข์ใช่ไหมอืมนั่นแหละ เราล็อกล็อกล็อกตรงนี้ให้ดีเพราะตรงนี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ เท่ากับว่าการจะเห็นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเนี่ย นะ ก็ต้องมาจากการเห็นอนัตตา ใช่ไหม เพราะ สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้นอนัตตาก็ต้องเป็นธรรมมันเป็นเหตุ การเห็นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาต้องเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุ ใช่ไหมอ่า อ่ะอันนี้เราเราเรียงย้อนไปใหม่นะเท่ากับว่า เนตังมะมะเนี่ยมาจากอนัตตา อนัตตามาจากทุกขัง ทุกขังมาจาก อนิจจังหรืออาพาธ อนิจจังมาจากอะไร เกิด นะ ก็เลยเป็นเกิดเสื่อมดับอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา พอเห็นปัญญาตรงเนี้ย ว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วเกิดอะไรต่อ เกิดอะไรต่อ ถูกแต่โดด ข้าม ข้าม เบื่อหน่ายนิพพิทาถูกต้อง อ่าใช่ พอเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา จะต้องเกิดนิพพิทา คือเบื่อ เบื่อแล้ว สิ่งที่เบื่อเราเคยไม่เบื่อไง แต่พอมีปัญญาเห็นอย่างนั้นแล้ว ก็เลยเบื่อ พอเบื่อเนี่ยเรียกว่าอะไรอีกมุมหนึ่ง
คล้ายกำหนัด
คลายความพอใจจริงไหม อ่า การที่เราเบื่อเนี่ยเราคลายความพอใจ นั่นคือวิราคะ ราคะคือกำหนัดวิราคะก็คือไม่กำหนัด ไม่กำหนัดก็คือไม่พอ ไม่ใช่ไม่พอใจต้องบอกว่าคลายความพอใจ เดี๋ยวไม่พอใจมันจะเป็นโกรธไปอีก นะอ่าอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยการใช้ภาษามันจะเริ่มยากขึ้นแล้วและผู้เจ้าเนี่ยจะใช้ภาษาแบบแบบคมมาก นะอ่า นั้นท่านก็จะไม่ใช้โทสะโมหะเอ่อหรือโกธะมัคคะอะไรไม่ละนั้นจะหยาบไป ก็จะวางฉันทะตัวเดียว นะ ฉันทะแล้วก็ราคะราคะเป็นส่วนอนุสัยส่วนละเอียด อืม นะ ดังนั้นก็คือวิราคะ คลายความพอใจในส่วนละเอียดได้ ก็นิพพิทาก่อนพอนิพพิทาก็วิราคะคลายพอใจ พอคลายพอใจสมมุติเวลาเราถืออยู่นี่เราต้องพอใจจริงไหม ถ้าทองคำเนี่ยถือ อืม นะ อ่า นะ อุจจาระถือไหม ไม่ถือนะอ่าโยมไม่เอา เพราะโยมคลายความพอใจในสิ่งนี้เพราะเห็นโทษ อาหารยังน่าอร่อยอร่อยอยู่ถือไหม ถือ อาหารพอถือเป็นนานๆบูดถือไหม ไม่ถือพอไม่ถือแล้วโยมจะทำไง ทิ้งอ่าสลัดคืน โวสักคะ ปฏินิสักคะ นะอ่า เนี่ย สลัดคืน สลัดลงปล่อยวางภาษาไทยก็จะใช้หลายคำนะอ่า พอสลัดคืน สลัดคืนกี่ตัว เราคลายความพอใจในรูป ปัง คลายความพอใจในเวทนา ปังคลายความพอใจในสัญญา คลายความพอใจในสังขาร คลายความพอใจใน กี่ก้อน ห้าก้อน อ่า ก็หมด หมดใช่ไหม เพราะโยมถือของหนักอยู่ห้าก้อน ขันธ์ห้าเป็นของหนักเน้อ ใช่ไหมอ่านี่แหละ บุคคลย่อมแบกของหนักพาไป เราเลยถูกเรียกว่าบุคคลเพราะเราแบกของหนักไง อ่า เนี่ยเนี่ยเราแบกของหนัก แล้วก็ทิ้งไปเรื่อย พอทิ้งรูปได้เริ่มเป็นอนาคาอ่าเริ่มเป็นอริยบุคคลที่สูงขึ้นใช่ไหมอ่าพอเราทิ้ง นามธรรมที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็เบาขึ้นเบาขึ้นใช่ไหมอืม พอเบาขึ้นก็ถ้ายังเบาไม่หมดก็อายุก็ยืนขึ้นใช่ไหม ก็เป็นเทวดาชั้นกามภพเทวดารูปภพอรูปภพเนี่ย เกือบจะถึงนิพพานแล้วใช่ไหม อีกนิดเดียวอายุยืนขึ้นเรื่อยๆพอสุดวางหมดเป็นอมตะเลย อืมใช่ไหมไม่มีอายุ นะไม่มีอายุ อมตะ คือไม่ตาย เพราะไม่เกิด หมดอนาคต ไม่ผุดไม่เกิด เป็นคนหมดอนาคต
ครับ ดีครับ
นะ <laughs> ทีนี้ถ้าทีนี้ถ้าไม่เร่งความเพียรเนี่ย ถ้ามีอนาคตนี่เริ่มยุ่งนะ ใช่ไหมเพราะอนาคตเรามันไม่ได้เป็นเทวดาหรือมนุษย์ตลอดไง
ใช่ ครับผม
ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นงั้นตลอด นะมันเป็นได้พักเดียวมันก็ตาย
ครับ
เพราะในระบบสังคตะมันตายหมดไง
ใช่
มันไม่มีถาวร นี่แหละปัญหา แล้วเวลาตายเนี่ย ไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาพระเจ้าพยากรณ์ ไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยปริมาณเท่าดินมหาปฐพี
ครับ
โอ้โห นะ
เลือกไม่ได้เลย
ใช่ไหม มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่เราจะไปเข้าข่ายตรงนั้นจริงไหม
จริงครับ
เออ ดังนั้นถ้าเราไม่ขวนขวายเพื่อเป็นอริยบุคคลเนี่ยนะ สัมผัสนรกอีกรอบแน่นอน เนี่ย
กรรมกรรมดีที่ทำไม่พอนะฮะ
เนี่ย กรรมดีที่ทำเนี่ยพอหรือเปล่าก็ต้องมาวัดไง
ศีลห้านี่ไม่พอ
ศีลห้าอย่างเดียวไม่พอ ศีลห้าต้องบวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อืม
แต่อริยะแล้ว
อืมเพราะคนคนที่เขา <coughs> เขาไม่ได้มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเขาไม่ฆ่าสัตว์ก็มีนะ
มีครับ
แล้วเขาไม่ขโมยก็มีนะ
ทำศีลอยู่
เออเขาทำศีลอยู่อยู่นะเขาทำสมาธิอยู่นะ
ครับ
คติเทวดาจึงมีไง
ครับผม
แต่เขาเป็นเทวดาปุถุชนใช่ไหม เทวดาปุถุชนปริมาณเท่าดินมหาปฐพีจึงไปเกิดใน นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยต่อนี่ไง ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ดังนั้นไม่ใช่ว่ากรรมขาวไม่มีกรรมขาวมี กรรมขาวมี แต่เรากำลังทำกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวนะ อันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นี่ นะ <coughs> ก็ให้ภาพมันต่อต่อต่อไปอย่างนี้แล้วธรรมะเนี้ยใครคัดง้างไม่ได้ คุยได้กับทุกสมณพราหมณ์ทุกเหล่าเลย อ่า แต่โยมต้องดูจังหวะการคุยเนี่ยนะดูล็อกนี่นี่ล็อกตรงนี้ไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอย่างงงเอง นะอันดับแรกอย่างงงเอง ดังนั้นเราต้องจัด ระเบียบความคิดองค์ความรู้ของเราเนี่ยอ่าใช่สุตตะตรงนี้เราต้องดีต้องแน่น